สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยแล้วนะคะ วันนี้พี่จอยมาในเรื่องของบอนสีอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อพี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้พี่จอยจะผ่าหัวบอนสี หลังจากเมื่อวานพี่จอยสั่งพระนครมาได้หัวบอนมา3หัวค่อนข้างใหญ่นะคะ พี่จอยจะลองผ่าดูเป็นการทำครั้งแรกนะคะ เพื่อนๆจะทำตามขั้นตอนที่พี่จอยได้ศึกษามานะคะ ก็บอนสีได้มา3หัวนะคะ พี่จอยจะผ่าขั้นตอนแรกนะคะ พี่จอยก็จะผ่าเอาช่วงบนออกก่อนนะคะ เนื่องจากว่าพี่จอยก็ได้เขี้ยวมาอีก3เขี้ยวนะคะ ใน3หัวมีเขี้ยว3เขี้ยว พี่จอยก็ค่อยๆเฉือนออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาทาปูนแดงเนาะ แล้วก็เตรียมดินนะคะ เตรียมดินไว้ ปลูกนะคะ ปลูก หัวบอนด้านบนนะคะ3หัว พี่จอยก็จะเตรียม แล้วด้านล่างเขี้ยวของเขาก็จะเก็บทาปูนแดงเหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวเรามาผ่านะคะ พี่จอยก็จะผ่าเสร็จแล้ว พี่จอยก็จะเอาไปล้างน้ำเมือกให้สะอาดนะคะ น้ำเมือกให้สะอาดเสร็จแล้วขั้นตอนอีกทีก็คือเอาไปแช่น้ำปูนประมาณ20นาทีนะคะ ประมาณนี้ 15-20 นาที หลังจากนั้นพี่จอยก็จะเอามาแช่น้ำยา เร่งรากอีกประมาณ 20 นาที หรือว่า 25 นาทีประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเตรียมดินทรายนะคะ ดินทรายผสม ขุยมะพร้าวนะคะ เสร็จแล้วก็ ให้ทรายกับขุยมะพร้าวชุ่มน้ำหน่อยเนาะ แล้วก็เราจะใส่กล่องซุปเปอร์แวร์นะคะ หลังจากที่เราผ่าล้างแช่ น้ำปูนแล้วก็แช่น้ำยาเร่งรากเรียบร้อยครบ เวลาแล้วเราก็จะเอามาทำแบบนี้เลยนะคะ เอามาลงในกล่องซุปเปอร์แวร์นะคะ เอา วางเรียงกันแบบนี้เสร็จแล้วก็จะปิดฝาให้แน่นเลยนะคะ เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวเขาประมาณ3เดือน4เดือนแล้วเราค่อยไปดูเขานะคะ ก็จะประมาณนี้ พี่จอยก็จะทำตามขั้นตอนที่เขาบอกนะคะ แล้วก็ในส่วนของหัวด้านบนแบบนี้ พี่จอยก็จะเอาลงไปปลูก เลยนะคะ เราก็ทาปูนแดงเพื่อที่จะต้องการ ไม่ให้เป็นเชื้อรานะคะ เป็นฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเขี้ยวนะคะ เขี้ยวของบอนสีพระนครที่พี่จอยเฉือนออกมานะคะ พี่จอยก็จะได้เขี้ยวประมาณ3เขี้ยวนะคะ3เขี้ยวก็ได้3ต้นแล้ว ในส่วนของเขี้ยวนี้พี่จอยก็จะเอาใส่ใน แก้วกาแฟนะคะ แก้วกาแฟแล้วก็เราก็จะปิดแน่นไม่ให้ลมเข้าเลยนะคะ ในแก้วกาแฟเราก็เจาะ รูด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดแน่นเลย เราจะไม่ยุ่งกับเขานะคะ จะรอดูพัฒนาการของเขาก็อีกประมาณ 3-4 เดือนนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็คือแช่น้ำปูนที่พี่จอยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ ก็แช่น้ำปูนไว้แบบนี้ แช่น้ำปูน ได้เวลาครบเวลาก็มาแช่น้ำยาเร่งรากแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ที่พี่จอย แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ รับรู้นะคะ ไม่ทราบว่าจะได้ผลหรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะคะ อีก 4-5 เดือนข้างหน้านะคะ ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆจ๋าที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขั้นตอนก็คือแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า